มาม่าลองชิมดู เป็นไงบ้างครับ
ชอบข้าว
เย้ ข้าวของโลตัส
ชอบหมู
หมูของโลตัส
ไข่แม่ก็ชอบนะ
ไข่ของโลตัส
แล้วฝีมือผมอ่ะ
เต้นได้อยู่
เย้
เพราะคุณภาพวัตถุดิบสร้างความสุขได้ เราจึงเปลี่ยนแปลงสินค้าแบรนด์โลตัสครั้งใหญ่ สุขครั้งใหม่จากสินค้าโลตัส
ปลาแซลมอนโลตัสเปลี่ยนใหม่ยังไง
ใหม่ปลาแซลมอนคุณภาพสายพันธุ์แอตแลนติก
ปลาแซลมอนแอตแลนติกโลตัสความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากสินค้าแบรนด์โลตัส
ข้าวโลตัสเปลี่ยนใหม่ยังไงเหรอ
ก็เพราะได้มาตรฐานข้าวหอมมะลิคุณภาพ
นุ่มหนึบหอม
ข้าวหอมมะลิถุงทองโลตัส ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากสินค้าแบรนด์โลตัส
หมูโลตัสเปลี่ยนใหม่ยังไง
ใหม่ไม่ต้องล้าง ก็ปรุงได้สะอาดปลอดภัย
แจ๋ว
หมูอนามัยของโลตัสความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากสินค้าแบรนด์โลตัส
โลตัสลดจัดหนักส่งท้ายปีเครื่องใช้ไฟฟ้าและของใช้ภายในบ้านลดสูงสุด 60% ถึง 26 ธันวาคมนี้กระเช้าของขวัญซื้อชิ้นที่ 2 ลด 50% ถึง 29 ธันวาคมนี้อิ่มอร่อยกับร้านค้าแบรนด์ดังเริ่มต้น 99 บาทถึง 31 ธันวาคมนี้ที่โลตัสและโลตัสช็อปออนไลน์
ไข่ไก่โลตัสเปลี่ยนใหม่ยังไง
เพราะมาจากแม่ไก่รักอิสระ
happy
เลี้ยงอิสระไข่จึงสดอร่อยไม่คาว ไข่ไก่แบรนด์โลตัสความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากสินค้าแบรนด์โลตัส ซอสปรุงสำเร็จโลตัสเปลี่ยนใหม่ยังไง ฉีกง่ายแล้วไงต่อ แล้วก็อร่อยไง
อร่อยจริงๆด้วย
ซอสปรุงสำเร็จอร่อยหลากหลายสูตรพร้อมปรุงจากสินค้าแบรนด์โลตัส